กรรมดีชั่วหักล้างกันได้ไหม หักล้างกันไม่ได้ ดีก็ดีชั่วก็ชั่ว ถ้าโยมรักษาศีลไม่ดีแต่โยมทำทานเยอะผู้เจ้าบอกเธอจะได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่เธอจะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน เป็นยังไงเคยเห็นสุนัขบ้านคนรวยไหม มีกินมีใช้นอนห้องแอร์นะกางมุ้งสบายยุงไม่กัดเจ็บป่วยเขาพาไปหาหมอเนี่ยได้ทรัพย์ของเดรัจฉานเข้าใจไหมแต่คุ้มไหมล่ะ ให้ชาติหนึ่งก็ไม่เอานะไปเกิดเป็นหมาเนี่ย <laughs> ให้รวยก็ไม่เอาเนาะ ขอเป็นคนดีกว่า <laughs> เพราะนั้นกรรมอะไรก็ส่งผลของมันอย่างนั้นตรงไปตรงมาแต่มีวิธีที่จะดับกรรมทั้งหมดนี้ได้คือมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญาแก้ได้เพราะนั้นโยมแค่นั่งรู้ลมหายใจอานาปานสติพูดย่อลงมาทั้งหมดคืออานาปาตัวเดียวคอยรู้ลมหายใจเรื่อยๆถ้าทำงานทำอย่างไร จิตอธิษฐานการงานเช่นโยมกวาดบ้านโยมก็ตั้งใจรู้การกวาดบ้านขับรถตั้งใจขับรถนะ ล้างจานตั้งใจล้างจานเข้าใจไหม พุทธเจ้าเรียกสติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันงานทางโลกก็ดีงานทางธรรมก็ได้ได้สองอย่างจิตเคลื่อนจากงานปุ๊บรีบละความเพลินฉันกำลังล้างจานอย่าไปเพิ่งไปคิดเรื่องอื่นเดี๋ยวจานแตกนะ ขับรถโยมเผลอไปคิดแป๊บเดียวไอ้ข้างหน้าเบรกมองไม่ทันเรียบร้อยใช่ไหมก้มหยิบโทรศัพท์อะไรต่ออุบัติเหตุทั้งนั้นน่ะใช่ไหม ต้องมีสติรู้อยู่ฉันกำลังขับรถตอนนี้นะดูกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างดูหน้าหลังดูอะไรดีรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้อาตมาไปบอกช่วยบรรยายหน่อยพนักงานเนี่ยโอ้โหไม่ไหวขาดสติสตังกันมากกดปุ่มผิดปุ่มถูกไฟดับกันทั่วประเทศเนี่ยนะเนี่ย human error นะ การพลาดจากคนนี่แหละมันไม่ใช่เครื่องจักรมันไม่ดีคนมันไม่ดีคนมันขาดสติสตังนะเผลอทำทุกวันสบายนี่ของทำทุกวันกดพลาดไปปุ่มเดียวเรียบร้อยและไม่ใช่เกิดความเสียหายในระดับประเทศตัวเองก็จะตายด้วยระเบิดเปี้ยงป้างต้องตัดแขนตัดขากันอย่างเนี้ยนะไฟลุกไหม้นั้นอันตรายมากโยมยิ่งมีงานอะไรที่เรียกว่าเสี่ยงต่ออันตรายโยมยิ่งต้องมีสติสัมปชัญญะมีสติทำอย่างไรเอาจิตอยู่กับปัจจุบันเข้าใจไหม เพราะนั้นจิตจะอยู่กับปัจจุบันได้ถ้าโยมไม่ฝึกมันจะอยู่ได้ไหมไม่มีทาง ให้แก่จนตาย100 ปีก็ทำไม่ได้เพราะไม่เคยฝึกนะจิตมันจะวิ่งวิ่งปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปโน่นไปนี่นะนั้นวิธีฝึกง่ายๆโยมนั่งรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกเข้าไว้แค่นั้นเองง่ายๆนะ